คำเตือนการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ Pick a Card วันนี้นะคะก็จะมาดูกันอีกเช่นเคยนะคะว่านิสัยที่น่ารักของชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะหรือราศีกุมภ์นั้นคืออะไรนะคะมีให้เลือก3 choice ด้วยกันนะคะ1 2 และ3นะคะ1 2 3 อย่างนี้แล้วกันนะคะใครยังเลือกไม่ได้กด pause นะคะส่วนใครที่เลือกได้แล้วเริ่มมาดูคำทำนายกันเลยดีกว่าว่านิสัยที่น่ารักของคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมภ์นะคะหรือราศีกุมภ์นั้นคืออะไร Work Life Balance Domination Comfort Life Monk on Pilgrimage และก็สุดท้ายนะคะ ก็คือ Suffer หรือขันตินั่นเองนะคะจะบอกว่านิสัยที่น่ารักของชาวลัคนาราศีกุมภ์หรือราศีกุมภ์นะคะที่เลือก สร้อยเส้นนี้นะคะ Tiger Eye เนี่ยนะคะจะบอกว่านิสัยที่น่ารักของคุณเนี่ยก็คือความที่ เป็นคนที่สมดุลเวลาได้ดีนะคะหมายถึงว่าคุณบริหารจัดการชีวิตของคุณได้ดีรู้ว่าเวลาไหนควรทำงานเวลาไหนควร พักผ่อนนะคะคือคุณมีการจัดการสมดุลชีวิตของตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีจิตใจที่อ่อนโยนนะคะอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะใจดีใจเย็นนะคะเข้าถึงง่ายนะคะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใครๆก็เข้าถึงคุณได้ง่ายแล้วก็ค่อนข้างที่จะเข้าถึงผู้อื่นด้วยนะคะ เป็นคนที่มีคนให้ความเคารพ นะแล้วก็ นอบน้อมกับคุณเพราะว่าคุณเป็นคนใจดีแล้วก็เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ แบบเขาเรียกว่าอะไร มีธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการคนนะก็คือ ดูแลปกครองถ้าเป็นหัวหน้านะก็คือดูแลปกครองผู้คนด้วยจิตใจที่มีเมตตานะคะแล้วก็เป็นคนที่ อย่างที่บอกไปบริหารจัดการชีวิตได้ดีนะคะแล้วก็มีพื้นที่ส่วนตัวนะมีเวลาให้ตัวเองได้พักผ่อนนะแล้วก็ เหมือนกับไม่ยุ่งเกี่ยวกับพื้นที่ส่วนตัวของคนอื่นนะคะคือให้เกียรติเคารพพื้นที่ส่วนตัวของผู้อื่นด้วยแล้วก็มีความศรัทธาเชื่อมั่นในธรรมะในความดีคุณงามความดีการกระทำความดีเชื่อว่า ทำดีได้ดีนะคะก็จะศรัทธาในสิ่งนี้นะก็คุณก็ทำให้คุณเป็นคนที่ทำความดีแล้วก็เป็นคนที่มีความอดทนนะคะมากๆสูงมากๆเลยด้วยนะคะไม่ว่าจะเจอกับปัญหาอะไรก็แล้วแต่คุณก็จะสามารถผ่านพ้นมันไปได้ด้วยความที่คุณเป็นคนมีความอดทนสูงมากๆนั่นเองนะคะและนี่ก็คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีกุมหรือราศีกุม ที่เลือกหินก้อนแรกนะคะต่อมาค่ะคนที่เลือก สร้อยเส้นที่2นะคะ ยังไม่ชัด นะคะมาดูกันว่านิสัยที่น่ารักของคุณคืออะไรกันนะคะชาวลัคนาราศีกุมหรือราศีกุมที่เลือก สร้อยเส้นที่2นี้นะคะ Growth Steadiness So close Generous และสุดท้ายค่ะ Intuition นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมหรือราศีกุมที่เลือกสร้อย เส้นที่2นี้นะคะจะบอกว่านิสัยที่น่ารักของคุณคือความเติบโตทั้งกายทั้ง จิตวิญญาณนะคะแล้วก็สมองนะคะคือคุณมีการเติบโตในทุกๆด้านจริงๆนะคะถ้าเกิดคุณ คือเป็นคนที่คิดที่จะพัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอนะคะทั้งทางด้านร่างกายจิตใจหรือว่าการทำงานหรือว่าธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่คุณมองโอกาสในการขยับขยายในการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะคุณทุ่มเททำอย่างเต็มที่นะคะเพื่อให้ไปถึงจุดหมายที่คุณหวังคุณฝันนะคะคุณก็คือจะเต็มที่มากๆเลยแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ใส่หมดอ่ะ เวลาคุณทำอะไรคุณทำจริงคุณตั้งใจจริงคุณตั้งใจมากๆนะคะแล้วก็ทำให้คุณประสบความสำเร็จในขณะเดียวกันเนี่ยก็เป็นคนที่มีความอ่อนโยนมีความอบอุ่นนะคะเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้ใครหลายๆคนนะคะแล้วก็ เป็นคนที่มีความเมตตาต่อผู้อื่นนะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะบริหารจัดการชีวิตได้อย่างดีนะคะคุณรู้ว่าเวลาไหนควรจะทำอะไรแล้วเวลาไหนควรที่จะต้องให้เวลาอยู่กับตัวเองได้มาอยู่ดูลมหายใจตัวเองอยู่กับความสงบ มาเข้าใจตัวเองมาฟังเสียงหัวใจตัวเองมาฟังเสียงของตัวเองแล้วก็ พัฒนาสติปัญญานะเจริญสติเจริญภาวนาเจริญปัญญากับตัวเองอยู่สม่ำเสมอก็เลยทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ สมดุลชีวิตได้อย่างดีเลยนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีความ เบิกบานนะคือใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ผ่อนคลายใจดีใจเย็นมีเมตตาในขณะเดียวกันเวลาทำอะไรก็ทำเต็มที่มุ่งมั่นตั้งใจก็ประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยเช่นเดียวกันนะคะและนี่ก็คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะหรือราศีกุมที่เลือกสร้อยเส้นที่2นี้นั่นเองนะคะ สุดท้ายค่ะมาดูกันคนที่เลือกสร้อยเส้นที่3นะคะมาดูกันว่านิสัยที่น่ารักของชาวลัคนาราศีกุมหรือราศีกุมที่เลือกสร้อยเส้นที่3นั้นคืออะไรนะคะ Prejudice Get ready Imprisoned Alone และสุดท้าย Alternative สำหรับชาวลัคนาราศีกุมหรือราศีกุมที่เลือกสร้อยเส้นที่3นี้นะคะจะบอกว่านิสัยที่น่ารักของคุณก็คือความ รู้อะไรควรค่าแก่การใส่ใจ หมายความว่าคุณรู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่ดีต่อหัวใจของคุณต่อความสุขของคุณคุณก็จะ มองสิ่งนั้นโฟกัสสิ่งนั้นอะไรที่มันไม่ดีต่อสุขภาพจิตไม่ดีต่อสุขภาพใจไม่ดีต่อชีวิตคุณคุณก็พร้อมที่จะปิด กั้นไม่ให้สิ่งเหล่านี้มันเข้ามารบกวนจิตใจคุณนะแล้วก็เป็นคนที่พร้อมที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆสนุกกับทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเรียนรู้อะไรใหม่ๆได้พัฒนาตัวเองอะไรใหม่ๆคือคุณมีความสุขมีความกระตือรือร้นที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอยู่เสมอนะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะไม่ว่าจะต้องเผชิญกับปัญหาอะไรคุณก็จะไม่กลัวคุณจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยตัวคุณเองเลยคือเป็นคนเก่งที่ไม่ คือสามารถพึ่งพาตัวเองได้อะพึ่งพาตัวเองได้ นะแล้วก็เป็นคนที่ตัดสินใจค่อนข้างจะเด็ดขาด แล้วก็คิดอะไรอย่างรอบคอบนะคะ ทุกมุมทุกด้านคุณคิดอย่างดีตัดสินใจอย่างถี่ถ้วนแล้วแล้วก็ลงมือทำตัดสินใจลงไปนะคะทุกๆการตัดสินใจของคุณเป็นการคิดที่ไตร่ตรองมาอย่างดีมากๆนะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความสุข เขาเรียกว่าอะไรอะโฟกัสกับความสุขความสุขง่ายๆอยู่กับโลกของตัวเอง มากๆเลยบางทีมีความสุขมากๆจนแบบไม่ได้โฟกัสสิ่งอื่นๆหรือไม่ ไม่ได้ คือเป็นคนค่อนข้างมองโลกในแง่ดีมองโลกแบบดีมากๆด้วยนะคะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมากๆๆๆเลยทีเดียวนะคะแล้วก็แต่คุณก็พร้อมที่จะฝ่าฟันกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เจอนะไม่ว่าคุณจะเจออะไรคุณจะสามารถฝ่าฟันไปได้ด้วยความที่คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะเชื่อมั่นในตัวเองสูงแล้วก็จะ ว่าตัวเองจะสามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวเองนะแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างคุณเชื่อมั่นในตัวเองว่า คือมีความรักตัวเองและมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะว่า ตัวเราเองจะนำพาตัวเองไปสู่จุดที่ดีอยู่เสมอนะคะและนี่ก็คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีกุมหรือราศีกุมนะคะว่านิสัยที่น่ารักของคุณคืออะไรนะคะต่อมาค่ะอย่างที่ตามธรรมเนียมเนาะ เราจะเปิดไพ่พิเศษให้สำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีกุมหรือราศีกุมนะคะมาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณหรือมีอะไรที่ไพ่อยากจะบอกเพื่อเป็นกำลังใจเป็นการตื่นรู้ให้ชีวิตของคุณใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขเบิกบานแล้วก็ ทรงพลังด้วยนะคะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกหรือสิ่งที่ คุณได้นะคะไพ่ที่คุณได้นั่นก็คือ เลือกแต่ส่วนที่ดีนะคะเวลาเรากินส้มเราก็เลือกกินแต่เนื้อแต่น้ำเลือกกินแต่ส่วนที่กินแล้วได้ประโยชน์เปลือกกับเมล็ดก็ฝากเป็นปุ๋ยที่โคนต้นไม้ทุกคนต่างมีข้อดีและข้ออ่อนด้อยบางคนเฉลียวฉลาดแต่พูดจาไม่น่าฟังบางคนมีน้ำใจแต่ก็มีบางอย่างที่ไม่ถูกใจเรา จริงๆทั้งข้อดีและข้อด้อยก็มีประโยชน์ด้วยกันทั้งหมดนะคะถ้าเราใช้ให้เป็นอย่าไปตั้งแง่กับส่วนที่ขัดหูขัดตาขัดใจจนสูญเสียประโยชน์ที่ควรได้จากส่วนที่ดีงาม สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มันมีทั้งข้อดีทั้งข้อด้อยมีข้อดีมีข้อเสียแตกต่างกันออกไปถ้าเรามัวแต่ไปโฟกัสข้อเสียของมันเราก็จะไม่ได้ประโยชน์จากมันเลยเพราะฉะนั้น เลือกสิ่งที่เป็นประโยชน์ มองในสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์กับเราและใช้ประโยชน์นั้น ให้เกิดประโยชน์กับตัวเรานะคะเหมือนกับส้มนะคะที่แบบว่าเรากินน้ำกับเนื้อได้นะนี่ก็เป็นประโยชน์กับเราแต่เราก็ไม่ต้องไปรำคาญหรือว่าไปเกลียดชังเปลือกส้มหรือเม็ดส้มเพราะสิ่งเหล่านั้นมันสามารถเอาไปทำปุ๋ยได้เช่นเดียวกันกับคนคนหนึ่งเราอาจจะรู้สึกว่าสิ่งนี้ที่เขาเป็นอยู่มันเป็นประโยชน์กับเรามากเลยนะเช่นเขาอาจจะเป็นคน ให้ไอเดียดีๆกับเราได้แต่ก็เขาอาจจะพูดจาไม่น่าฟังเนาะ ถ้าเรามองแบบนี้เขาให้ไอเดียกับดีๆกับเราได้นี่คือส่วนดีที่เราได้รับแน่ๆส่วนสิ่งที่เขาพูดจาไม่น่าฟังมันก็อาจจะเป็นประโยชน์เหมือนกันเป็นประโยชน์ในแง่อะไรในแง่ของการ เป็นผู้ฟังที่ดีหรือการละกิเลสละตัวตนละความรู้สึกอะไรต่างๆเหล่านี้เนาะแล้วก็ทำความเข้าใจก็ทำให้เราเป็นคนที่ มีได้สะสมบารมีได้สร้างบารมีได้ ฝึกที่จะ อยู่ร่วมกับผู้อื่นที่อาจจะพูดจาไม่ดีหรือพูดจาไม่ไพเราะเนาะแต่ทำให้เราได้ฝึกที่จะอยู่กับ คนเหล่านี้ได้อย่างมีความสุขนะฝึกที่จะให้อภัยฝึกที่จะเข้าใจผู้คนนะคะนี่ก็เป็นส่วนดี ของสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันมีทั้งส่วนดีส่วนไม่ดีแล้วก็มีประโยชน์ทุกส่วนมันมีประโยชน์ในตัวเองเพราะฉะนั้นเลือกแต่สิ่งที่ดีเพื่อประโยชน์ที่ดีของตัวเราเองก็จะดีที่สุดนะคะและนี่ก็คือภาพรวมของ Pick a Card วันนี้ค่ะนิสัยที่น่ารักของชาวลัคนาราศีกุมหรือราศีกุมนะคะหวังว่าคลิปนี้จะสร้างพลังกำลังใจ ไม่มากก็น้อยให้ชาวราศีกุมหรือลัคนาราศีกุมหรือแม้แต่คนราศีอื่นๆที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะก็ขอ ให้ทุกคนนะคะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมีสติแล้วก็ทรงพลังค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแฟนเพจ Aum Tharinee ดนตรีไพ่หัวใจแห่งสุข YouTube Channel Aum Tharinee แล้วก็ TikTok อ้ำ_3T ธารินีด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะสวัสดีค่ะ